ผู้เฒ่า
อืม
เป็นผู้เฒ่าผู้หญิงมา
ผมร้อยหา
ว่าเราขอจับมือแน่เห็นแม่ยายรวยน่ะแม่ขอจับมือแน่แล้วพนักเงินใส่มือเบิ่งมันเงินบาทนึงนี่ตัวนี่ก็เลยกำไว้ ตัวนั้นกับผัวเก่านำหายายรวยตัวนี้กับผู้ผู้เฒ่านำหายายรวยอีก ผู้เฒ่านี่ก็จังได๋ก็เก่า
ก่อนที่จะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโรด Channel ด้วยนะครับผมไปกันเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับบ่าวศักดิ์คักอโรด Channel นะครับผมแล้วก็ทางไลฟ์สดนะครับผมทางช่องแฟนเพจนะครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้ผมเดินทางนะครับผมมาที่บ้านของยายรวย คนฝันแม่น หลายท่านคงจำได้นะครับผมยายรวยคนฝันแม่น ตอนต้นงวดนะครับผมผมมาตามต่อแล้วฝันต่องวดนะครับผมยายรวยก็แปลความฝันให้แล้ว นะครับผมหรือว่าท่านผู้ชม เอฟ ซี นะครับผมแปลเป็นตัวเลขอะไร ได้ตัวเลขไหนเพื่อเป็นแนวทางให้กับ หลายๆท่าน นะครับก็คอมเมนต์บอกกันด้วยเด้อนะครับผมวันนี้นะครับผมวันนี้เราตามโค้งสุดท้ายนะครับวันนี้วันที่ สิบห้านะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โค้งสุดท้ายของงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับความฝันของยายรวยคนฝันแม่น นะครับสิบเอ็ด สิบสองงวดซ้อนนะครับผมท่านผู้ชมครับแต่ ยายรวยฝันแม่นแต่ยังแปลตัวเลขยังเฉียดๆนิดนึงนะครับผมแต่ก็มี เอฟ ซี นะครับผม แปลช่วยแล้วก็มีโชคมีลาภกับความฝันของยายรวยนะครับผมก็เลยบอกว่าให้ผมมาตามโค้งสุดท้ายให้ยายรวยหน่อยว่างั้นนะครับผม ถามตามโค้งสุดท้ายยายรวยให้หน่อยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็เดินทางมาแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับผมอย่าลืมกดติดตามด้วยเด้อครับผมให้กำลังใจบ่าวศักดิ์แล้วก็วิสุภาพร นะครับผมใครกดไลค์กดแชร์ขอให้มีโชค นะครับผมมีลาภงวดนี้ นะครับผมวันนี้เรามาตามแนวทางนะครับผมทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น นะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับผมผิดถูกให้กำลังใจกันนะครับสำหรับ ผู้ที่มีความฝันนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังความฝันของยายรวยนะครับผมว่ามีความฝันโค้งสุดท้ายหรือเปล่า เอฟ ซี ก็แปลช่วยกัน นะครับผมท่านผู้ชมครับไปด้วยกันเลยนะครับ โค้งสุดท้าย เป็นแค่ดอกบัวผมก็สบายตาแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับ มีปลาด้วยนะครับผม วันนี้ผมมารถคันนี้นะครับ ขับมอเตอร์ไซค์มาครับผม เรือมัน โอ้มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ไปจังไดมาจังไดบ้าง อืม
โบไว้ครับผม เอฟ ซี บอกว่า
อืม
ตามยายรวยให้แน่ว่าสันโค้งสุดท้าย
โอ้ยเนาะ
ตามความฝันยายรวยให้หน่อยเพิ่นว่าโค้งสุดท้าย ครับมื้อนี้ บรรยากาศตอนกลางวันนะครับผมบรรยากาศดีครับผมนะ
บัดอืม
จัดให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งสดๆกันไปโหลดนะครับใครที่เข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์นะครับผม อ่ะสวัสดีครับผมครับผมสวัสดียายรวยครับผมสวัสดีแทน
จ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
เอฟ ซี แล้วเด้อ นะครับ
หวัดดี เอฟ ซี เด้อบาดนี้ยายรวยกะ
ครับผม
บ่าวศักดิ์เรามาหอดมาถึงกะว่าโอ้ยจักสิฝันว่าจังไดเนาะ
ครับผม
กะสิเว้าให้ เอฟ ซี ฟังกะตามฝันนั่นล่ะกะแป้ซอยกันเอานั่นล่ะ
ครับ
ยายรวยแป้ลางเทื่อก็กินแต้มแต่แต่สมัยแต่เก่าเนาะแต่เฮาแป้ว่าก็ว่ามันแม่นแล้วบัดต่อมามันบ่แม่นซะแล้วบัด
อืม ครับผม อืม
ก็เลยสิเว้าให้ เอฟ ซี ฟังนี่ล่ะว่าต่อมามันก็กินแต้มกันไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าสิเว้าเรื่องความฝันก็ฝันตัวเก่าเนาะว่าอันนี้
อืม
ผัวเก่าแล้วนำหา
ครับ
ผัวเก่าแล้วนำหาละว่าละน้ำจะว่าแม่เราใส่แต่งงานใหม่เราบ่แต่งแล้วนำหาเมียเก่าเราเราสิเอาไปแสดงตัว
อืม
ว่าเมียเรานั่นยังยังอยู่
ครับ
ก็เลยว่ามันสิเป็นตัวใดเนาะก็บอกกับ เอฟ ซี ให้เลขเก่ายายรวยเก่าสี่ก็ได้ได้ทำนั่นล่ะแต่แต่งวดก่อนถ้าเฮาเว้ากันเนาะ
อืม ครับ
เว้ากันบาดนี้ ถ้าเฮาก็เว้ากันไว้ซ้ำนั่นล่ะว่าเฮาสิเก่าสี่คันคันเลขตัวเก่ายายรวยเว้านั่นก็มีต้องกับเก่าสี่เท่านั้นล่ะแต่ว่ามันสิมาตัวใดก็บ่ทันรู้เนาะ
อืม ครับ
ก็เลยคิดอยู่ดอกว่าเก่ามันสิมาอีกอยู่บ่ บาดมื้อนี้คันบ่บ่ได้ฝันเห็นงูเห็นหยังเลยได้
อืม
งูก็บ่เห็นอันใดก็บ่เห็นพอสิมิดเห็นแต่คนนำหายายรวย
ครับ ในความฝันนี่คนที่นำหาเพิ่นเป็นเอียงเกาะเป็นทหารบ่ครับ
เพิ่นเป็นองครักษ์
องครักษ์
เราว่าเราเป็นองครักษ์เราว่า
องครักษ์ของพญปู
แม่นก็เลยถามเราว่าเจ้าฮู้ได้จังไดว่าอันนี้ ข่อยนี่ อยู่นี่แล้วว่าข่อยเห็นเจ้าไปเลี้ยงเจ้าปู่
ครับ อืม
ข่อยเห็นเจ้าไปเลี้ยงเจ้าปู่ข่อยเป็นองครักษ์อยู่หั่น
อ่า
ข่อยก็ไปเลี้ยงเจ้าปู่ซุปีเนาะงวดก่อนก็เว้าบ่ทันได้จบเนาะ เอฟ ซี
ครับ
ก็เลยว่าไอ้ดอกว่าคิดในใจอยู่ว่าข่อยก็ไปเลี้ยงเจ้าปู่ซุปีบัดเล่าคือกำลังสิพ้อ
อืม
บัดแล้วก็เว้าให้ฟังอยู่ดอกซอสนี่เพิ่นลืมเว้าให้ เอฟ ซี ฟังแล้วบอกว่าเรากำลังมา
อืม
คล้ายๆว่าสิมีคนไปบนไว้น่ะแหมแล้วก็ไปซื้อองครักษ์มาน่ะนะเนาะมาถวายเพิ่นแล้วอาจสินำเขามาใน
ครับผม อืม
คือคือว่าหุ่นแต่ละโตเพิ่นอาจสิมีชีวิตเนาะ
อืม
รูปปั้นรูปหยังจังซี่นะ
รูปปั้นอยู่ในหลวงปู่ตาเฮานี่บ่ครับ
เออในหลวงปู่ตาเพิ่นสิมีชีวิตเพิ่นจะว่าเพิ่นอยู่อยู่เป็นองครักษ์
ครับผม
เป็นองครักษ์อยู่เจ้าปู่ เราว่าเป็นองครักษ์อยู่เจ้าปู่แล้วก็นำมาพ้อ นำมาจนพ้อเราว่า
อืม
นำมาจากเจ้าปู่มาเฮือนนี่ล่ะ
ครับ
ก็เลยคิดว่ามันสิเป็นตัวใดยายรวยก็นั่งคิดอยู่จนว่าคือกัน อยากอันบอกให้ เอฟ ซี ฟังนี่ล่ะพอได้แปลซอยกันน่ะนะ
ครับ แม่นครับผม
ว่ามันสิมาตัวใดกันแน่ ชีวิตตาเฮาก็ฝากไว้นำโศกนี่ล่ะ
ครับ
โศกหันไผฟันแม่นฟันหยังก็เว้าสู่กันฟังพอได้ใช้เนาะ
ครับ แบ่งปันกันไปเนาะครับเนาะ
แบ่งปันกันไปยายรวยก็แฮ่งอยากฝันแม่นๆอยากให้ เอฟ ซี ได้อยากให้หมู่ได้
ครับ
ตาเฮาพอได้ บักค่ามันหมานผู้ใดมีทุนก็ให้ได้หลายๆนะเนาะ
ครับผม
พอได้เสียงนั่นเสียงนี่แต่กี้ยายรวยเนี่ย ฝันแม่นยายรวยได้เสียงนี้ย้อนอยู่ได้ เอฟ ซี บ่หลายดอกยืมเพิ่นมาพันหนึ่ง
อืม
สองพันก็ว่าถือเลขแต่ปอนเพิ่นอยู่ใด เออมันก็ค่ายถูกอยู่เด้อคันได้มีโศกอะนะ
ยายรวยดังเลยครับตอน
สิว่า เออ
ตอนได้ยินข่าวยายรวยคนดังนะครับ
เออ
<laughs> คนดังสายฝัน
เออยายรวยเนี่ยเป็นคนมักฝัน
ครับ
ฝันแม่นบ่แม่นลางเทื่อก็หมู่ฝันแล้วมาแปลจั่งซี้ก็ถูกก็มี
อืม
แปลแต่กี้มันแปลถูกแท้ใดมันเดี๋ยวนี้มันผันบ่ค่อย เต็มที่ปานใดเด้อ เอฟ ซี เอ้ยแต่เก่าก็ว่ายายรวยนั่นล่ะ
อืม
คือแขวมันหล่นหลายบ่เฒ่ามา
เบิดคมมาดิ
<laughs> เหมิดคมเออเพิ่นว่ามันเหมิดคมนะก็เลยสิ ก็เลยแขวบ่คมแล้วคือเก่าก็เลยว่านะ
อืม
ยายรวยก็แปลไว้ให้เก้าซีนล่ะมื้อเช้านี้ก็จุดธูปอยู่แต่เช้าพุ่นล่ะก็ขอเพิ่นอยู่
อืม ครับ
ขอเจ้าที่เจ้าทานอยู่ว่า มันอันนี้มาคิดตัวใดเว้าตัวใดก็ให้มันแม่นเด้อพอได้ซอยเอฟ
อืม
ซี ตาเฮา
ครับ
พอได้ซอย เอฟ ซี ยายรวยแต่เก่านั่นฝันบ่พลาดเลยได้คนถืกนำแบบหลายได้หมู่อยู่อ้อมๆจังซี่ก็ถืกนำ
อืมครับ
ยายรวยบ่หวงดอกว่าแต่ฝันเงินเทวดา
อืม
ว่าแต่มันฝันได้บอกหมู่เมื่อสู่คนเพิ่นก็สิได้เพิ่นถือเลขก็พากันดีใจแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ดีใจอู้ยสิได้ไปซื้อนั่นซื้อนี่กินยายรวยเห็นแล้วก็ดีใจได้บอกเพิ่นน่ะนะ
อืม
บ่เคยหวงล่ะก็บ่ว่ามันสิเคลื่อนสิหยังเด้คันบุญตาเฮามีมันก็ได้เองมัน
ครับ อืม
บ่เคลื่อนดอกอีหยังก็ได้
ครับ
อืม บ่เออเพิ่นบ่ให้หวงเออบ่ให้เคลื่อน มีหยังให้ปั้นกันแบ่งปันกันเพิ่นว่า
ครับ
ถ้าเฮาอยู่ได้ก็บ่โดนดอก อีกบ่โดนเฮาก็ได้จากกันไปแล้วสร้างความดีไว้ได้หลายเพิ่นว่า
ครับ
เออ แม่นเห็นเพิ่นถือเพิ่นเฮาก็ดีใจนำใด
ยายถึงสุคนล่ะ
บัดเออ ได้บุญได้หยังนำคือดีใจคือว่ามันหนักอกหนักใจเงินบ่มีแหมเวลาถือเลขก็ได้อุ้ยพอได้ใช้ไปจังซี่
อืม อู้ ครับ
คือเห็นยายรวยดอกถือเลขได้ใช้มันก็ดีใจนะ
อืม
ค่าไฟบ่มีจังซี่มาถือเลขก็ได้เสียค่าไฟก็ดีใจบ่หลวงบ่หลายก็สร้างอะนะเป็นเงินเทวดาเพิ่นว่า
ครับ
อืม เออ เออแม่นทุนเฮามันน้อย
ถืออยู่ครับ
คือว่ายายรวยฝันแม่นคือบ่ซื้อหลายๆทุนบ่มีอะนะ เอฟ ซี
ครับผม
ทุนบ่มีคันว่าเฮาสิเน็กเอาหลายๆบักหาบุญเฮาบ่มีมันก็บ่ถือได้เนาะ
ก็สิเบิดเบิดซื่อๆเด้
ก็ยังว่าตัวนี้อันนี้ตัวนี้ร้อยคูณร้อยอันนี้เอาเปอร์เซ็นต์ซื้อยี่สิบบาทถือเปอร์เซ็นต์เห็นบ่แม่นบ่ล่ะ
อ่า เออ
ตัวตาเฮาเก่งมันบ่ได้
มันบ่ได้
บุญตาเฮาบ่หลายก็เลยว่า
ครับ
บุญตาเฮาบ่หลายผู้เพิ่นบุญหลายอีหลีเชื่อแล้วยายรวยแต่กี้นี่อุ้ย แต่กี้พาด้วงขนาดใดเน็กเป็นเน็กเน็กเน็กมันตัวเน็กเน็กนำบ่ได้ใด
อืม อ่า
ลองเอากันมึงก็น่าหาสิบบาทไปถือตัวว่าเอากันน่ะแม่ ยายรวยเลยยอมเลยยอมเลยว่า บ่สู้อีกแล้ว
ครับ
คันบ่อีหลีอีหลอก็สิบ่เอาอะนะเพราะว่าดวงตาเฮามันบ่ให้
ครับ
บุญเพิ่นว่าบุญตาเฮามันบ่หลายบุญเก่าเฮานี่แม่เนาะเพราะว่าเงินตัวนี้มันเป็นเงินบุญบุญเก่าใด
อืม
บุญเก่าที่เฮาเฮ็ดมาน่ะเพิ่นว่า
ครับ
ผู้เพิ่นถือได้หลายก็เลยฮู้แล้วว่าบุญเพิ่นหลาย
อืม
บุญเพิ่นหลายเพิ่นสิฝันแบบเต็มที่ของเพิ่นนะเพิ่นเนกจังซี่ถือเลยก็เลยว่า
ครับ แต่ในความฝันนี่ยายรวยคิดว่า
ยายรวย
ผู้คิดว่า ตัวเก่าของยายรวยให้เป็นสิมาว่าติครับคิดว่ามันถ้าเราแปลจากความฝันเนาะให้มัน
แปลจากความฝันเนาะ
สิแปลเป็นนอกเหนือจากนี้อยู่บ่ครับคิดว่า
นอกเหนือจากนี้ยายรวยก็มาฝันเพิ่มเติม ยู เอฟ ซี ฝันตัวนี้ก็ฝันว่า
อืม
มีคนน่ะมาหายายรวย
อืม
มาถามหาแต่ยายรวยแต่ตัวนี้บ่แม่นบ่แม่นอันนี้ผู้เก่าเด้เป็นผู้หญิงผู้เฒ่าผู้หนึ่ง
บ่แม่นองครักษ์
แล้วมาถามว่าไสคนซื้อรวยแล้วว่ะ
อืม อืม
ก็เลยว่า ก็บ่ทันแสดงโต้ใดว่าบักคาเพิ่นมาแบบใดเนาะคือเจ้าหนี้เจ้าใดเนาะมาน่ะเนาะเพิ่นแห่งตื่นอยู่นะ
ครับ
เอฟซี
<chuckles>
<laughs> ว่าไสคนซื้อรวยเพิ่นว่า
อืม
ถามมาจากในบ้านพูนมาถามหาว่าคนซื้อรวยอยู่ไสนำมาจนพอ
อืม ครับ
อันนี้จะมีธุระหยังล่ะกับคนซื้อรวย
อืม
โอ้ยได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีแบ่งอันนี้ต่างประเทศ
อืม
เพิ่นมีแบ่งอยู่ต่างประเทศว่าเพิ่นสิเอาเอาไปแลกเอาขึ้นเงินได้มูลค่าแบบหลายล้านบาทเพิ่นว่า
อ๋อ
ได้เงินอิหยังแม่ใหญ่รวยนี่แล้วมีเงินต่างประเทศอันนี้ทำท่าว่าว่าบ่แม่นเจ้าของอ่ะนะอยากฮู้นะแม้ว่าเรามาถามยันยันถือขดอกคดีในในฝันเนาะ
มันบ่แม่นเจ้าของ ครับ
มันก็เลยว่าอันได้ยินข่าวว่าแล้วมีเงินแบ่งต่างประเทศ สามารถไปแลกได้เป็นล้าน
อืม
โอ้ยแล้วเสียมาแต่ไสยายรวยเราบ่เคยได้ไปไสข่อยนี่ล่ะแม่ใหญ่บ่
อืม
ก็เลยเว้ากับเรา
ครับ
จักแล้วได้ยินว่าแม่ใหญ่รวยมีเงินต่างประเทศเขาเงินต่างประเทศให้นะแม่แล้วมีเงินต่างประเทศไปสามารถขึ้นเงินได้เป็นล้าน
อืม ครับ
บ่มีดอกแม่ใหญ่บ่มีดอก มีแต่ข่อยนี่ล่ะข่อยบ่มีหยังอู้ยกะสั่นมาพอตัวเป็นๆให้จับมือแหน่เพิ่นว่า
อืม
บันจับมือพอแต่จับมือแล้วพันเงินบาทนึงอยู่ในมือแหม่
เงินบาทหนึ่ง
เออเอ้าแม่ใหญ่เจ้าจับมือข่อยเจ้าคือเอาเงินบาทนึงไว้ในมือข่อยนี่แหม่
อืม อืม
อันแม่ใหญ่เอาให้เพิ่นว่า
อ่า
แม่ใหญ่เก็บได้นำทางอยู่นี่บ่เอาไปนำดอกเอาไว้ซะเงินบาทนึงก็แนมเบิ่งหนึ่งบาท
อืม หนึ่งบาท
หนึ่งบาท
เออ
ก็เลยว่าอุ้ยแม่ใหญ่บ่เอาเงินบาทนึงเพิ่นเอาใส่มือให้นี่แหม
ครับผม
นี่ล่ะ เอฟ ซี เอ้ยฝันเพิ่มเติม ว่ามีผู้เฒ่ามาถามหาอีกถามหายายรวยอีกเธอนี่เป็นผู้เฒ่า
ครับผม
บัดยายรวยก็เลยว่าจะมาแต่ทางไหนล่ะแม่ใหญ่เอ้ยอู้แม่ใหญ่มาใกล้อยู่ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามว่าอัน
อืม
เขาซาว่ายายรวยมีเงินต่างประเทศอยู่ในตัวในต้นไปสามารถขึ้นเงินได้เป็นล้านก็อยากนำมาเบิ่งว่ามันแม่นอีหลีบ่
อืม ครับ
บ่แม่นดอกแม่ใหญ่เขาซาซื่อๆที่บ้าน ข่อยบ่เคยมีเงินต่างประเทศลูกเต้าเล่าหลานก็บ่ได้ไปต่างประเทศเพราะสิมีเงินดอลลาร์ก็เลยว่านั่นน่ะ
อืม ครับ
บัดละพลังเงินให้แม่ใหญ่รวยนั่นบาทหนึ่ง
เป็นเงินบาทไทยบ่ครับเบิ่งแล้ว
เป็นเงินบาทไทยแต่เฮาไม่เงินเป็นเงินไทยแต่เฮาน่ะ
เป็นเงินในหลวงรัชกาลที่เก้าบ่
แม่นเป็นเงินในหลวงรัชกาลที่เก้าบาทหนึ่ง
บ่แม่นหนึ่งเก้าซะบ่
ก็บ่ฮู้คือกันน่ะนะให้บาทหนึ่งยายรวยก็เลยว่า
เออ
อันนี้แปลคร่าวๆว่าคือหนึ่งหาบ่ในมือหานิ่งเนาะ
อืม
ถ้าว่ามีศูนย์บ่ยายรวยก็บ่เห็นไผศูนย์มานั่นน่ะ
อืม
เป็นเงินหนึ่งบาท บัดยายรวยก็เลยว่า สิเพิ่มให้ เอฟ ซี แค่พศเกิดยายรวยนี่แหละพศสิบห้าพอเขามาถามหายายรวยเอาเหลือน่ะ
อืม
คือมันสิเกี่ยวกับยายรวยบ่อายุยายรวยน่ะก็ห้าสิบเอ็ด
อืม
ห้าสิบสอง
ครับ
เออมาเข้ากันนั่นน่ะห้าหนึ่งหนึ่งห้ากับห้าสองแค่นี้นะคันคันเป็นเพิ่มนะจากเก้าสี่
อืม ครับผม
พอมีแต่คนมานำหาแม่ยายรวยนะ
ครับ
บางคนว่าใส่ยายรวยอีกมานำหายายรวยว่ามีเงินดอลลาร์ต่างประเทศเนี่ยแม้สามารถไปแลกเงินได้เพราะว่ามีใบหนึ่ง
อืม ครับ อืม
มีเงินต่างประเทศก็เลยว่าบ่มี ยายรวยบ่มีเงินต่างประเทศแล้วล่ะแม่ใหญ่จะมาแต่ไสละว่าละมาแต่ใกล้อยู่
อืม ครับ
นี่นี่คือฝันเพิ่มได้เป็นผู้เฒ่า
อืม
เป็นผู้เฒ่าผู้หญิงมา
ผมว่า เหรียญบาทบาทหนึ่งนี่มันก็เป็นหนึ่งแล้วเนาะ
เออ ก็เป็นหนึ่งล่ะ
แล้วก็เป็นเงินเหรียญรัชกาลที่เก้าไหม
เป็นเงินราชการที่เก่า
มันสิหนึ่งเก้านำติปาน
ก็นั่นตีละเฮือจังไดแป้ซอยกันแน่แมน
หึ แม่นอยู่แบมือมาเนาะ แบมือมาก็เป็นหา
แล้วว่าเราขอจับมือแน่เห็นแม่ยายรวยน่ะแม่ขอจับมือแน่แล้วผันเอาเงินใส่มือแม่ยายรวยบาทนึง
อ๋อ ครับผม
เออเป็นเงินเหรียญบาทก็เลยว่าอ้าวแม่ยายนี่เงินเจ้าหลุดออกจากมือเจ้าบ่แม่ยายเอาให้
อืม
แม่ยายยางมาแถวนี่ก็เลยเก็บได้ก็เลยให้โตสลาไว้ซาเพิ่นว่า
ครับ
อันพอดีเราก็สิเก็บสะสมไว้บาทนึงก็ยังดีก็ยังว่าเป็นเงินคือกันแม่ยายรวยนั่นว่า
อืม ครับ
บักก็มาแบะเบิ่งในมือเงินบาทนึงแล้วเอาให้จังไดให้บาทนึงบาคารเป็นเงินอันเนาะคนแปลกหน้าเนาะบาคารแล้วมาดีนะก็เลยเก็บไว้กำไว้ในมือนี่ล่ะนี่ก็กำไว้นะบาทนึงเออนี่ล่ะ
อืม ครับ อืม
ให้ เอฟ ซี แป้ซอยกันเด้อ
เอ๊
เออแมน เออ มันเป็นเงินบาทหนึ่งน่ะนะ
ครับ
เป็นเงินบาทหนึ่งอืมมันเหรียญบาทเป็นเหรียญกลมๆเยอะเลยก็กำปั๊บไว้นะก็เลยว่าอุ้ยผู้เฒ่าแล้วมามาแปลกๆเงินมันเป็นของดีบ่นี่ล่ะคือฝันเพิ่มแค่นี้ล่ะ
อืม ครับ
บันมามาตรงกับอายุ
อ๋อ
อายุห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
เออ
แล้วก็พศสิบห้า
อุ้ย
เออมันก็มาเข้ากันก็เลยเงินบาทนึงก็เงินมือหานิ้วนี่แม่นี่เพิ่นเอาให้ว่าขอจับมือแน่น่ะ
ครับ
มันพอแต่จับมือแล้วบัดแล้วเอามือแล้วออกพันเงินอยู่ในมือก็เอาแม่ใหญ่เจ้า
อืม
มือเงินเจ้าหลุดในมือข่อยบ่แม่ใหญ่เอาให้เราอ่ะ
อืม
แม่แม่รวยก็มาเบิ่งมันเงินบาทนึงนี่ตัวนี่ก็เลยกำไว้
อืม
ก็เลยว่าผู้หญิงแปลกหน้าเอาเงินให้มันเป็นของดีเพิ่นเอามาส่งบ่เนี่ยมานำหาแม่รวยเลยรวยเพิ่นให้บาทนึงก็สิเก็บไว้ก็เลยว่า
ครับ
ก็เลยว่าสิแป้ซอยกันแท้ เอฟ ซี เอ้ยแม่ยายรวยก็งงเลยล่ะบัดนี้ เริ่มฝันเริ่มงงละนี่ล่ะอีตัวนี้ล่ะเพิ่นมาย้ำให้
อืมตัวนี้เพิ่นมาย้ำเนาะครับเนาะ
มาถามหาแม่ยายรวยอีกได
อืม
งวดก่อนกับผัวเก่ามาถามหา
อืม
แม่ยายรวยนำจนพอ
ครับ
บัดงวดนี้ก็มีคนมานำหาแม่ยายรวยว่าแม่ยายรวยนี่มีเงินดอลลาร์
อืม
เขาซาว่า
เขาทราบว่า
มีเงินดอลลาร์เก่า
ครับ
เออ
มี เอฟ ซี แปลมานะครับผมพี่สำลีนะครับผม
เออ แมน
พี่สำลีบอกว่าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหาแล้ววะเก้าหนึ่งห้าค่ะแล้ววะนะครับผม
อืม อืม เออ
เอฟ ซี เอ่อ
แป้ซอยกันเด้อแป้ซอยกันเออแป้ซอยกันเด้อ
พี่สำลีนะครับผมแปลแปลให้แล้วนะครับเก้าหนึ่งห้า
เอฟ ซี เออ
เก้าหนึ่งห้าก็สวยกันนะครับ
เก้าหนึ่งห้าก็งามแหละ
ก็น่าจะแม่นเลยเนาะ
แม่น พอมันสิเป็นผัวเก่านำหาแม่ยายรวย
อืม
ยายรวยเนี่ยก็เกิดพ.ศ. สิบห้าอายุห้าสิบเอ็ด
ครับ
ย่างห้าสิบสอง
อืม
นี่ล่ะเอาตัวนี้ล่ะเนาะพอผู้ใดก็นำหาแต่ยายรวยน่ะนะ
ครับผม ครับผม
นำอย่างเดียวนำหาแต่ยายรวยเฮือสิอายุละยายรวยสิเกี่ยวกับยายรวยบอกก็เลยว่าน่ะนะ
อืม ครับ
เออ
แต่ว่าในความฝันเพิ่นบอกว่าเงินเหรียญตัวนี้มีมูลค่าหลายล้านเลยบ่ครับ
แม่น เงินแบงก์ตัวนี้เพิ่นว่า
อืม อืม
เราได้ยินข่าวว่ายายรวยนี่มีเงินดอลลาร์
ครับ อืม
สามารถเอาไปขึ้นเงินมีแบงก์หนึ่ง
ครับผม
มีแบงก์หนึ่งสามารถไปขึ้นเงินได้มูลค่าหลายล้านบาท
อืม
เราได้ยินข่าวว่าเราก็นำมาเบิ่งว่าไสคนซื้อรวยแล้วมีเงินอีหลีบ่
ครับ อืม
ก็เลยว่าแม่ใหญ่เอ้ยข่อยบ่มีเจ้าได้ยินข่าวมาจากไสจักแม่ใหญ่นำมาใกล้เติบแล้วได้นี่แล้วว่านำมาจนว่าพ่อถามมาเรื่อยๆนำมาเรื่อยๆแล้วว่ะ
อืม ครับ
ตัวนี้ก็นำคือกันไดบัดผัวเก่าน่ะก็นำคือกันมันเกี่ยวกับหยังนำหาแต่ยายรวยนี่ล่ะก็จังว่านี่ล่ะ
เออ นี่แหละ
เอฟ ซี เอ้ย
แปลช่วยกันนะครับเด้อเอฟซีนะครับแปลช่วยกันนะครับผม
แป้ซอยกันเด้อยายรวยกัน นี่ล่ะให้ความฝัน เอฟ ซี นี่ล่ะก็แป้ซอยกันลางเทื่อ เอฟ ซี ก็แป้แม่นกว่ายายรวยอีกนะ
แต่ว่าเก่าหนึ่งหานี่ก็ก็สวยเลยเด้ผมว่าเพราะว่า
เออ เออ
เก่ารัชกาลที่เก้าเนาะเหรียญหนึ่ง
เงินบาทหนึ่ง
แล้วก็แบมือมารับ
แม่นแบมือรับเงินบาทหนึ่งก็เอาใส่แล้วว่าเอาเลยแล้วบอกว่าให้เอาเลย
หานิ้ว อืม
ยายรวยกำไว้ในกำอาจจะเป็นเก่าก็ได้เนาะ
อืมครับผม
กำปั๊บไว้นะว่าอู้ยเงินตัวนี้ได้มาแต่กว้างแต่ไกลแล้วว่าแม่ใหญ่เอาให้เด้อให้เก็บไว้แล้วว่า
อืม อืม
ให้เก็บไว้ตัวนี้ก็อาจสิเป็นโศกนำ
ครับ
กับบ่ฮู้นี่ล่ะก็เลยบอกให้ เอฟ ซี ฟัง
หรือเพิ่นเอาโชคเอาลาภมามาฝากบ
เอาโศกมาให้มาฝากเงินบาทหนึ่งบ่แม่นเหรียญห้าเหรียญบาท
่ อืม
เหรียญบาท
พี่จตุรงค์
อืม
บอกจตุรงค์บอกว่าเก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่เออ
ครับ เพิ่นแปลไปจะได้แค่ใดเก้าแปดสี่
แต่ แต่แต่ยายรวยก็สิแปลเนาะว่าเก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้า
แม่น
แม่นครับผม
พอยายรวยกำปั๊บเอานะกำกะเก้าเงินบาทหนึ่งมือหาเนาะเอาง่ายๆ
อืม ครับผม
เออ
เก้าหนึ่งห้า
เออเก้าหนึ่งห้า
ครับ
เก้าหนึ่งห้าพศเกิดยายรวยเก้าหนึ่งห้าเก้าห้าหนึ่ง
อืม
เพราะว่าจังได้เลขเก่ามันก็ต้องมาออกคักๆบางหันมันออกเก้าห้าสาม
ครับผม
ห้าเก้าสามเนาะ
ห้าเก้าสามครับผม
ห้าเก้าอาจสิยังอยู่อาจสิเอาแนวมาแทรกก็ได้
ครับผม
ตัวนี้วินิจฉัยเนาะ
วินิจฉัย
เลขเก่ามันอาจสิยังคิดว่า
ครับ
เพราะว่ามือก็หาเนาะเงินบาทหนึ่งก็กำปั๊บเอาจังซี่
ครับ อืม
ยายรวยก็เลยอันนี้ ฝันแป้ไปหอดอันว่า ตอนนั้นเข้าศูนย์ตีกันเนาะมันออกเก้าศูนย์เนาะเขาผ่ากอดกันไว้ผ่ากอดเป็นเก่าเนาะ
อ่า อืม แม่นครับ
ผ่ากอดกันไว้เลือดก็ออกคือเก่าเลขกันเขาออกเก้าศูนย์งวดนี้มันมือหา
อืม ครับ
ก็ว่าตั้งแต่เราเราลืมเงินไว้ในมือเรามาจับมือแต่เฮามันเราผันบ่ออกเราผันว่าเอาให้
เออ อืม
เราให้ยายรวยนั่นแหละว่าเป็นเงินบาทหนึ่ง
ครับ
เป็นเงินบาทหนึ่ง บาทหนึ่งในเงินเก่าสมัยเก่าเด้อสมัยเก่าเสียนเด้อบ่แม่นเงินเหรียญหน่อยหน่อยได้เงินเงินบาทใหญ่แต่เฮาแตะกี้น่ะแหม
อืม ครับเงินเหรียญ
เออเพิ่งเครื่องบาทใหญ่เฮาน่ะเออ
บักใหญ่นั่นบ่อืม
ก็เลยว่ามันเป็นของดีตัวนี่ก็เลยเมียนไว้นะ
อืม
เงินบาทใหญ่ได้เงินบาทใหญ่น่ะ
ในความฝันได้กำไว้เก็บไว้เลยแม่นบ่ครับ
ได้กำเก็บไว้เลยนะ
อืม บ่แม่นอยู่หรอวะกำไว้
เออนี่แม่
บ่แม่นเลขอยู่หรอวะกำไว้ครับ
เออเนี่ยกำปั๊บไว้เลยก็ว่าอู้ยเราอุตส่าห์มาให้แม่ใหญ่นี่ก็มาแต่กวงแต่ไกลแล้วว่าละนำมานำมาได้ยินชื่อเสียงเรียงนามแล้วว่า
อืม ครับ อืม
ละนำหายายรวย
ครับ
แล้วเขาซาว่ายายรวยมีเงินดอลลาร์
อืม
เงินดอลลาร์ใบหนึ่งสามารถไปขึ้นเงินได้เป็นหลายล้านแล้ววางสิ
ครับ
ยายรวยก็อุ้ยดีใจเมื่อว่าตั้งแต่มันบ่แม่นหาบ่แม่นเรื่องจริงเรื่องฝันน่ะมันบ่มีในฝันน่ะนะ
อืม
เงินดอลลาร์น่ะก็บ่มี
ครับ
เรานำมาหานี่ก็นำยายรวยอีกคือเก่าก็สิว่าต้นนั้นกับผัวเก่านำหายายรวยต้นนี้กับผู้ผู้เฒ่านำหายายรวยอีกผู้เฒ่านี่ก็จังได้กับเก่าคือเก่าน่ะนะ
อืม เก่าคือเก่าผู้เฒ่าเนาะ
แม่นผู้เฒ่ากับเก่าเลยมันสิมาพัวพันกับอายุยายรวยบ่หาสิบเอ็ดกับพศสิบห้า
อืม
นี่น่ะ ย่างหาสิบสองพศสิบห้า
โอ้ ตรงตรง
เอ อย่างหาสองบ่เออเก่าเกิดพศสิบห้าอายุหาสิบเอ็ดหาสิบสอง
เป๊ะๆเลยนะครับผม แปลเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับความฝันยายรวยนะครับผม
เออเอฟซีกับแป้เอาเด้อฝันยายรวยนี่ล่ะ
แต่ที่ยายรวยมากก็คือยายรวยกับแปลเป็นเก่าหนึ่งหาคือกับพี่สำลีเนาะครับเนาะ
เก้าหนึ่งห้า แมนเก้าหนึ่งห้า
เก่าหนึ่งหาคือโค้งสุดท้ายนะครับผมโค้งสุดท้ายของวันนี้นะครับผมเก้าหนึ่งห้า
แมน อืม
นะครับผมแล้วก็ที่แปลตั้งแต่ฝันต่องวดก็คือพวกเก่าไหมเดี๋ยวตัวไหนก็คือ
หัวเก้าเก้าสี่
เก้าสี่
เลขเก้าสี่กับเลขเลขเก้าสี่
นะครับผม แม่นครับผม
เก้าสี่ก็ว่าเลขเก้ายายรวยหาสุดท้ายก็ว่าเก้าสี่เนาะแล้วนำหาคือเก่าเนาะ
อืม
นำหามันสิเกี่ยวกับอายุ แม่ยายรวยบ่เฮ็ดจังไดนี่ล่ะอายุก็
ครับ
ห้าสิบเอ็ดย่างห้าสิบสองพศสิบห้า
อืม
ห้าลบเจ็ดมันก็เหลือสองเนาะก็ห้าสิบสองปี
ครับ
ก็บ่ทันได้ฮอดดีนะห้าสิบเอ็ดยังยังคาอยู่กับพศสิบห้า
อืม ครับผม ครับ
พศสิบห้าก็อายุห้าสิบเอ็ดย่างห้าสิบสองนี่ล่ะ
อืม
ก็คิดว่า
อ่ะก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะความฝันเนาะโค้งสุดท้ายให้
จ้านี่ล่ะ
เอฟ ซีเฮาปังๆด้วยครับเด้อขอให้มีโชคมีลาภ
จ้า จ้า ละแป้ซอยกันนั่นล่ะเอฟ
แต่ถ้า
ซี
เอฟ ซี แปลได้ตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปใต้โพสต์ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมผิดถูกอย่าว่ากันด้วยครับเด้อ
จ้า จ้า ก็คอยบอกกันนั่นล่ะจ้าเอฟ ซี ผิดถูกก็อย่าว่ายายรวยเด้อยายรวยก็เว้าฝันให้ฟังจังซี่ล่ะ
ครับผม ครับผม
ฝันจังไดก็เว้าตามนั่นล่ะ เอฟ ซี
ครับผม
บ่ได้เป็นแนวทางให้ก็เอาโตของ เอฟ ซี เองประกอบกันแน่แม่นบ่แม่นก็อย่าบ่ต้องอันมากมายดอก
ครับ
เอฟ ซี ยายรวยก็หาปูดหาปัดนั่นล่ะ
<laughs> ครับผม
ก็บ่ตรงดีปานใดตัวนี้พันนำหาแต่ยายรวยก็เลยว่าสิบห้ากับห้าสิบเอ็ดนั่นล่ะ
อ่า ครับผม
ก็ว่าจังซั่นล่ะ
อ่ะสามตัวกับเก้าหนึ่งหาได้ครับได้เอฟซี
จ้าเก้าหนึ่งห้ายายรวยนั่นล่ะจ้า
ครับผมแนวทาง ครับผมอ่ะขอบคุณเยอะด้วยหลายๆครับผมครับสวัสดีครับผม
จ้าจ้าจ้าขอบคุณจ้า เอฟ ซี ขอบคุณบ่าวศักดิ์หลายๆจ้า
ครับ